สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ พบกันคือเก่าครับ ยินดีต้อนรับคือเก่าล่ะเข้าสู่ช่องอ้น Channel ครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับเด้อ เปิดฉากขึ้นมามื้อนี้เฮาก็เห็นน้ำท่วมน้ำขังด้วยล่ะครับ ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ ทางไปเก็บบวบเฮา ปลาบวบเฮา กำลังมาฮอดครับ เบิ่งกันหัวท่านได้แกะดูท่านได้เปิดดู ทางเฮาก็เละเบิดตัว โอ้ยพี่น้องครับ จังไปพ้อกันไหมอยู่พุ่นเด้อครับให้แกะประตูหัวนี่ก่อน ครับผมเข้ามาเลยครับ โอ้ ฝนไหม้อีกแล้วพี่น้องพุ่น มืดดำมาเลยครับพุ่น สิได้ฟ้าวเก็บภาพฝากพี่น้องละ นี่ครับต้นม่วงต้นหน้าแล้วเอามาปลูกไว้ ติดอยู่ครับเป็นแล้ว ต้นมันด่างเขาก็ เจ๋วเลย ไม่ประดับนะครับ ไม่กันสั้นกับว่ามีพี่น้องเลย ภาพสั้นนี่เลยครับเด้อ ฝนก็สิตกค่ำมันสิไปเบิ่งก็ไปพี่น้องอันไก่เฮาแหม สิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวนอ บักฮุงฮอลแลนด์เฮาเพิ่มอีกพี่น้อง เหลืองอีกแล้วครับ มันก็แก่แล้ววะแต่ว่ามันหันมันสุกเบิดนะพี่น้อง เบิ่งภาพไปเบิ่งไกลครับ โอ้สามหน่วยเหลืองแล้วพี่น้อง สรุปกกหงน้อยต้นนั้นตายครับ ร้านนี้มานอนอยู่นี่เมื่อคืนนี่ครับ พูน มันขี่มอไซค์ห่างกันละมา แสดงว่าท่านได้ตื่น นี่พี่น้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อเถิบลงมานี่นะพี่น้อง มันสาดนะฝนสาด นี่ครับ ซื้อสังกะสีมาใหม่ ซื้อใหม่มาหาใหม่มาต่อกัน ต่อมันนี่นะแต่ก่อนมันไม่มีหยังนะครับ ฝนมันตกแล้วมันสาดเข้ามาเบิด แต่ว่ามันก็สิสาดทั้งนี้คือเก่านี่ แต่ว่านี่มันสูงนะครับ มีเงินจังต่ออีกครับ สวนหน่อยเฮาก็ได้ อันนี้บุกกล้วยหอมนี่กำลังสิแก่ครับนี่กำลังเชื่อม หน่วยกลมเลยครับนี่ ส่วนบุกกล้วยเขียวหอมเขียวนั่นก็แตกก็นั่น เคลื่อน นี่โคกสมโอย่างเมาให้ฟังนะครับแต่ก่อนคลิปก่อน ตัวหนึ่งใบล้น โกกูดห้องก็เขียวงามนะครับ ตัวนี้ตัวมะนาว มันก็สิกันหยังได้ได้พี่น้องว่า อันนี้มันก็ยังสูงอยู่เลยครับ ฝนมันก็สิสาดเข้ามาอีกแต่เบิ่ง พุ่นทั้งข้างพุ่นก็บ่ทันได้เฮ็ด พี่ ทั้งพี่คือกัน ส่วนนี้ก็สูงโพดนี่มันสูงโพด นี่ผมว่านี่คันสิบ่ให้มันสาดนี่เอาสักส่ำนี่ นี่ ก็มาสั่นก็เอาสังกะสีนั่น ให้มันยาวลงไปอีกประมาณที่ นี่มันก็สิสาดคือเก่าผมว่า แต่ก็ถ้าเบิ่งครับ ฝนตกอีกพุ่นน่ะจึงรู้ นี่ มันก็สิสาดนี่คือเก่านี่เห็นบ่ครับ สูงโพดนะ พี่น้องไก่เฮาก็บ่เห็นดอกเพราะมัน เขาโลกเขาหยังมันติคือ บ่ต้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาไก่ซื่อๆ <laughs> น้ำก็บกลงแน่ กล้วยตัวนี้สิได้กินอยู่นี่คัน คันมันไก่บ่จิกินก่อน ฝนสิตกห้ำหัวเด้อพี่น้องบัดนี้ พาพี่น้องไปเบิ่งไก่ตัวมันไข่หมูมันมันฟักแล้วมันบ่แล้วบ่ มันได้มาแล้วนะพี่น้องเอ้ย ตัวขังไว้ใส่ไก่ตีไก่ พ่อพันธุ์ไก่ตี ในโลกนะครับ ผมสิพาย่างไปเบิ่งดอก ภาพมันสั่นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมันบ่แม่นมืออาชีพครับ อีกอย่างหนึ่งก็สำคัญเลยก็ไม้กันสั่นบ่มีนะพี่น้องเอ้ย เอาตรงๆบ่มีเงินซื้อ โอ้ยฝนสิบ่ห้ำซะบ่ล่ะพี่น้อง มืดมาเบิดแล้ว โอ้ยเห็นบ่แม่นเด้อพี่น้อง ลิ้นแล้วเด้ครับ ไปไปพี่น้องไปครับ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  ฝนลิ้นฝนลิ้น พี่น้องสวัสดีก่อนครับ พี่น้องครับฝนลิ้นครับฝนลิ้น โอ้ย